ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนังคุงบอมแล้วไปชมกันเลย สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปิดกล่องกาชาเกลือ Mystery Box กันนะครับ เราจะเปิดแบบโกนะฮะ วันนี้ผมดูแล้วน่าจะคุ้มงั้นรับกดกันเลย สามร้อยเจ็ดสิบคูปอง อาจจะได้ skin หนึ่ง skin ที่เราไม่เคยได้มาก่อนไป กดเลยเย้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ ซานิดเหรอ โอ้เกลือไอ้เหี้ย โอ้สามร้อยเจ็ดสิบบาทกูโคตรเกลือเลยแต่ซานิดอันนี้มันเป็น limited แบบไม่มี skill effect ไม่มีอะไรเลย ไม่ไง โอ้ อันอื่นมีหมดแล้วรู้แม่งเป็นแบบนี้แหละแม่งต้องแม่งให้กูแค่ skin เดียวแล้วแม่งก็เป็น skin ที่โคตรเกลือไอ้ซานิดกูไม่ค่อยได้เล่นด้วยแหละแม่งเอ้ย ดูดิแม่งเกลือส่งของขวัญไปแม่งเอ้ยทำไมฉันต้องได้ซานิดด้วยวันเนี้ย เป็นซานิด limited ที่แบบอะไรวะไม่มี effect skill เป็น effect skill เริ่มต้นมีแค่เปลี่ยนแค่ตัวละครนี่และเปลี่ยนตัวละครมันก็ไม่ได้เท่ไม่ได้ต่างจากเดิม กูอันเริ่มต้นแม่งอาจจะเท่กว่าด้วยซ้ำนี่ <laughs> เศร้าเลยสัตว์แม่ง เศร้า ไม่เป็นไร เราได้อะไรนะ โอ้ขอไปดูหน่อยสินี่ไงมาแล้วโอ้เป็นไงบ้างดูนะสภาพอือหือ เชี่ยแม่งไม่ต่างจากตัวเริ่มต้นเลยเฮียดูดิโอ้เกลือ โอ้ย โอเคตอนนี้เราก็เติมเพิ่มไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิดนะอะไรวะอีลูเมีย สามร้อยเก้าสิบบาทโอเคครับ ไปเดี๋ยวไปเปิดเพิ่ม อ่าซื้อนี่สักกล่อง กล่องร้อยเปอร์เซ็นต์สักกล่องดูซิจะได้อะไรเอ่ย ไอ้ กูเกลืออีกแล้วไอ้อีลูอีกอีกแล้ว แม่งเอ้ยตัวอะไรโอ้โหจินน่าด้วยกูไม่เล่นเลยกูไม่เล่นจินน่ากูได้จะกินเกลือๆมาอีกแล้ว โอ้พระเจ้า โอเคครับ ตอนนี้เราจะมาเปิดกล่องเพิ่มกันเพื่อที่เราจะได้สามร้อยเก้าสิบ อุ๊ยโอ้โหไอ้สัตว์เกลืออีกแล้วแม่งเอ้ยพระเจ้านี่มันอืม โอเคอย่างน้อยแล้วก็ได้อิลูเมียอิลูเมียกูก็ ไม่เล่น <laughs> กูไม่ได้เป็น main mage ซะหน่อยไหมเอ้ย ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เป็น skin ที่มัน ได้มา แบบไม่ต้องสุ่ม ดูซิสภาพโอ้สภาพซันไลท์เหรอซันไล skin ซันไลท์นะ แค่เออน่าจะตระกูลเดียวกับเออตัวนั่นแหละ อันเลนน่ะเออบ๊ายบายจบ อาจจะกินนี่รีบกดไลค์แล้วก็ติดตามให้ด้วยครับจะมากินแม่กับบ๊ายบายบ๊ายบายว้าย